นิทรรศการมหกรรมสื่อสีน้ำโลกประเทศไทย หรือ World Watermedia Exposition Thailand เป็นอีกหนึ่งผลงานในระดับนานาชาติของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ที่ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนผลงานศิลปะสีน้ำของประเทศไทย ให้ก้าวไปสู่เวทีในระดับประเทศและนานาชาติ
ทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมมีความต้องการอย่างยิ่ง ที่จะเผยแพร่นะครับทำให้ สีน้ำเนี่ยนะครับได้เป็น อยู่ในใจ นะครับได้มีการสร้างสรรค์แล้วก็ ให้แพร่หลายไปทั่วทั้งประเทศ
นิทรรศการมหกรรมสื่อสีน้ำโลกประเทศไทย เปิดให้เข้าชมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2557 ณ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน